สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ BOSSTUALEK อีกแล้วนะฮะ พอดีว่าตอนเนี้ยช่วงเนี้ยเพิ่งจะครบรอบ 4 ปีที่บอสได้ไปทำเลสิกดวงตามาเนาะทุกคน คลิปเนี้ยก็เลยอยากจะมารีวิวประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังตั้งแต่แบบเลสิคคืออะไร แล้วก็ทำแบบไหน แล้วทำมา 4 ปีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คิดว่าคุ้มค่าไหม เผื่อจะได้ทำให้ใครที่กำลังคิดจะทำเลสิคอยู่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะว่าจะทำ หรือว่าจะไม่ทำ ก็เดี๋ยวบอสขออธิบายคร่าวๆก่อนนะว่าเลสิคคืออะไรเผื่อว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเนาะคือดวงตาของเราเนี่ยถ้าเราตัด section ด้านข้างเนี่ย <laughs> section ถ้าเรามองด้านข้างมันจะมีชั้นที่เรียกว่ากระจกตาก็คือด้านหน้าตรงตาดำนั่นแหละซึ่งมันจะเป็นเลนส์ที่ใช้ในการรวมแสงเนาะเวลาที่เรามองภาพอะไรอะภาพเนี้ยมันจะเป็นแสงที่วิ่งเข้ามาสู่ตาเราแล้วจะถูกกระจกตาเนี่ยเป็นเลนรวมแสงเพื่อให้จุดโฟกัสอะมันไปตกที่ส่วนของ retina พอดีทำให้ภาพออกมาชัดแต่ด้วยปัจจัยบางอย่างกรรมพันธุ์หรืออะไรก็ตามเช่นแบบ ตาอาจจะสั้นหรือยาวกว่าปกติทำให้ภาพที่วิ่งเข้ามาผ่านกระจกตาเนี่ยมีจุดรวมแสงที่ไปตกไม่พอดีกับตรง retina ก็คืออาจจะเป็นหน้าหรือหลังทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาพเบลอครับ ทีนี้เราก็เลยใช้เลเซอร์เป็นเครื่องมือในการมาปรับความโค้งความนูนของไอ้กระจกตาเนี่ยเพื่อให้มันสามารถรวมแสงไปตกที่ retina ได้เหมือนเดิมซึ่งการใช้เลเซอร์เนี่ยมันก็คือการที่ ต้องกินเนื้อกระจกตาบางส่วนไปเนาะทำให้ใครที่กระจกตาบางเนี่ยอาจจะเป็นข้อจำกัดที่ทำให้ไม่สามารถทำเลสิคได้เนาะเพราะมันแบบเอาออกไปไม่ได้แล้วอะนึกออกปะมันบาง แล้วเลสิคมีแบบไหนบ้างแบบที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมในตอนนี้ที่เห็นคนทำกันเยอะๆเนาะก็จะเห็นอยู่ 2-3 แบบก็คือตัวแบบดั้งเดิมแบบ femto lasik แล้วก็ relex smile เนาะ ตัวดั้งเดิมเนี่ยก็คือเลสิกใบมีดปะ มันก็จะเป็นการที่เราเอาใบมีดเล็กๆเนี่ยเนาะมาแบบเฉือนชั้นกระจกตาเพื่อเปิดออกมาเป็นแบบส่วนที่เขาเรียกว่า flap เนี่ยก็คือ ส่วนของกระจกตาที่ถูกเปิดออก มีชื่อทำไมเราก็จะใช้เลเซอร์ยิงลงไปบน กระจกตาที่ถูกเปิดออกพอมันได้ตามที่เครื่องมันคำนวณออกมาแล้วอ่ะเขาก็จะปิดเจ้าตัว flap หรือกระจกตาที่ถูกเปิดออกเนี่ยกลับเข้าไปส่วนตัวต่อมาก็คือตัว femto เนี่ยเหมือนกับตัว ดั้งเดิมเลยตัวใบมีดเลยแต่ว่าจะไม่ใช้ใบมีดเขามีการพัฒนาเอาไอ้ตัวเลเซอร์มาใช้ในการเปิดกระจกตาแทนใบมีดเนาะทำให้มันมีความแม่นยำมากกว่าแล้วก็สามารถลดผลข้างเคียงได้ ประมาณหนึ่ง หรือเยอะ ก็สามารถลดผลข้างเคียงได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่บอสทำเนาะตัวนี้มีชื่อเทคโนโลยีว่า relex smile ไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไร แต่ว่าทั้งหมดคือตัวย่อ แต่ไม่เคยดูว่าย่อมาจากอะไร ตัวนี้จะแตกต่างจากทั้ง2ตัวที่ผ่านมาเลยคือ ไม่มีการเปิด แฟลปหรือกระจกตาออกเนาะแต่ว่าเขาจะใช้เลเซอร์ยิงทะลุเข้าไปในกระจกตาเลย เพื่อตัดส่วนเกินด้านในออก แล้วเสร็จแล้วเขาจะเอาเลเซอร์เนี่ยยิงอีกทีนึงเพื่อเปิดแผลเล็กๆประมาณ 2-4 มิลนั่นแหละ แล้วก็คีบไอ้ชั้นที่เราตัดออกที่อยู่ด้านในเนี่ยออกมาผ่านรูเล็กๆตรงนั้นทำให้มันมีแผลที่เล็กกว่าค่อนข้างมากเนาะ แล้วถามว่านอกจากวิธีการผ่าตัดเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันอีก ตัว relex smile เนี่ยสามารถทำสายตาสั้นเนี่ยได้ค่าสูงกว่า เพราะว่ามันสามารถแบบทำได้ถึงพันเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ ในขณะที่ตัว femto กับตัวใบมีดเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 600 มั้ง แต่ว่าเขาอะจะเหมาะกับสายตาที่เอียงมากกว่า แล้วตัว relex อะจะทำสายตาเอียงได้น้อยกว่า แต่ด้วยความที่แบบอย่างที่บอกเนาะมันต้องเปิดกระจกตาออกมาเลยทำให้แผลมันใหญ่กว่า เราก็ต้องใช้ ความระมัดระวังในการดูแลหลังทำเลสิกมากขึ้น เช่นแบบช่วงเดือนแรกเนี่ยก็ไม่ควรที่จะขยี้ตาเลยเนาะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ไอ้ชั้นที่มันเปิดมาเนี่ยจะแบบเลื่อนหรือว่าพับได้ ซึ่ง ก็ดูอันตรายเนาะ ขณะที่ relex เนี่ยมีแผลเปิดที่ค่อนข้างเล็กอย่างที่บอกว่าประมาณ 2-4 เมลเล็กๆ เพื่อดึงออกเนาะ หมอก็จะบอกว่าให้เลี่ยงการให้น้ำเข้าตาเนี่ยในช่วงอาทิตย์แรกๆเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ควรขยี้อยู่แล้วแหละบอสว่าแบบยังไงก็พักเถอะ ต่อให้ไม่ได้เลสิกก็ไม่ควรขยี้ตา ผลข้างเคียงหลักๆเนี่ยที่น่าจะรู้ก็คืออาการตาแห้งเนาะ ก็เรียงไปเลยจากแบบ ตัวใบมีด femto แล้วก็ relex เนาะ ก็จะ ตัวใบมีดก็จะมากสุดและ relex ก็จะน้อยสุดแล้วก็ไล่ลงมา โอเค ที่จริงอะยังมีเลสิกอีกแบบหนึ่งนะ เขาเรียกว่า PRK ป่ะวะ ซึ่งอันนี้มันจะต้องขูดกระจกตา แล้วก็ใช้เวลาพักฟื้นนานกว่าแบบอื่นๆ แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีคนที่จะต้องทำเป็นแบบนี้อย่างเดียวเท่านั้นเนาะ ซึ่งคุณหมออาจจะเป็นคนแนะนำความเหมาะสมเลสิกแต่ละแบบกับดวงตาของเราให้เนาะ โอเค ต่อไปบอสจะมาเล่าเรื่อง กระต่ายกับเต่า เดี๋ยวบอสจะมาเล่าเรื่อง process การทำเท่าที่จำได้เนาะ ซึ่งก็น่าจะพอจำได้แหละ <laughs> อย่างที่เมื่อกี้บอกไปเนาะ ที่บอสทำเนี่ยเป็น relex smile เนาะ อาจจะมี process ที่แตกต่างกับพวกใบมีดแล้วก็ femto เนาะ อันนี้ก็อาจจะต้องไปฟัง คนอื่นที่เคยทำ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือนัดเนาะ เพื่อเข้าไปตรวจตาก่อน ตรวจตรา สมาธิสั้น ก็คือเข้าไปตรวจดวงตาก่อนว่าทำได้ไหมเนาะ เท่าที่จำได้เนี่ยจะมีการวัดเรื่องความโค้งกระจกตา ความหนากระจกตา อย่างที่บอกนะว่าคนกระจกตาบางอาจจะทำไม่ได้ ก็เลยจะต้องมีการวัดพวกนี้ แล้วก็มีการวัดค่าสายตาเหมือนเวลาไปตัดแว่นเลย แล้วก็มีขนาดรูม่านตา ความดันตา แล้วก็จะมีการที่ให้หมอเนี่ยส่องเข้าไปในดวงตาของเราด้วย ซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องหยอดยาขยายม่านตา เพื่อให้หมอเนี่ยส่องมองเข้าไปดูด้านในว่ามีความผิดปกติอะไรไหม ซึ่งการหยอดไอยาเนี้ยมันทำให้เราไม่สามารถโฟกัสภาพใกล้ๆได้เนาะแบบเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยไม่ได้แล้วก็แสงอะไรเงี้ยมันจะดูจ้าขึ้นเพราะฉะนั้นแนะนำว่าต้องมีคนมารับมาส่งเนาะไม่ควรขับรถเอง ขึ้นรถไฟฟ้าก็คงได้แหละอะไรที่มันอย่าขับรถเองอะสำคัญสุดซึ่งหลังจากตรวจเสร็จตอนนั้นอะผลของบอสอะมันมีความผิดปกตินิดนึงในเรื่องของความดันตาที่ค่อนข้างสูงเนาะซึ่งมันเป็นความเสี่ยง ของการเป็นโรคต้อหิน ตอนนั้นคือตกใจมากแบบว่า คือจะมา เลสิกแต่ว่า เป็นต้อหินเหรออะไรเงี้ย สิ่งนี้ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลให้ละเอียดมากขึ้นเนาะก็คือเป็นการตรวจต้อหินเลยก็ให้บอสเนี่ยไปตรวจก่อนแล้วก็เอาผลเนี่ยกลับมายื่นก่อนที่จะทำการผ่าตัดแล้วคร่าวๆเผื่อว่าใครจะต้องโดนเหมือนกันเนาะตอนนั้นที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลอ่ะก็คือก็จะมีการวัดความดันตามีอะไรคล้ายๆกันแหละแต่ว่าอันที่สนุกที่สุดอ่ะ คือมันคือการตรวจความกว้างลานตา มันเหมือนเล่นเกมอะทุกคน มันจะมีแบบให้เราอะเอาหน้าเข้าไปอยู่ในที่มืดๆใช่ไหมแล้วมันก็จะมีไฟขึ้นไฟขึ้น แล้วถ้าเราเห็นเราก็กดกดกดเนี่ยเพื่อตรวจความกว้างของลานสายตาว่าเรามองได้กว้างแค่ไหนอะไรเงี้ย ซึ่งคนเป็นต้อหินอะมันคือภาพอะมันจะแคบลงเรื่อยๆจนสุดท้ายถ้าไม่ได้รักษา มันก็จะดับไปเลยอย่างนี้ แต่ว่าผลที่ตรวจออกมาก็คือไม่มีความผิดปกติเนาะ บอกก็ยังสามารถมองได้ทั้งวงแบบกว้างมากกว้างกว่าคนปกติที่ไม่ได้เป็นด้วย เพราะฉะนั้น ไม่ได้เป็นต้อหินจ้า <laughs> ก็ถือว่าผ่านไปเราก็เอาผลไปยื่นเราก็ต้องตรวจเรื่อง anti HIV ด้วยเนาะ ก็มีการผ่าตัดก็จะต้องมีการตรวจอะไรแบบนี้อยู่แล้ว วันที่ผ่าตัดเนี่ยที่บันทึกไว้นะบอสใช้เวลาไม่ถึง2ชั่วโมงทุกคนตั้งแต่แบบไปถึงจนกระทั่งกลับบ้าน ตอนแรกก่อนผ่าตัดเนี่ยเขาก็จะเอาเอกสารมาให้เซ็นเนาะเพราะมันเป็นการแบบผ่าตัดอะต้องมีการเซ็นยินยอมรับความเสี่ยงอะไรเงี้ยแล้วก็ชำระเงินก่อนครับ เราจะต้องจ่ายเงินก่อนทำการผ่าตัดเนาะทุกคน แล้วต่อไปพี่พยาบาลอ่ะเขาก็จะเอายามาอธิบายให้เราฟังเนาะเป็นยาที่จะใช้หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วเนาะเขาก็ต้องอธิบายก่อนแหละเพราะหลังผ่าตัดอาจจะฟังดูอะไรไม่รู้เรื่องแล้วตอนนั้นเขาให้บอสกินยานอนหลับเนาะอาจจะเพื่อให้มันผ่อนคลายมั้งไม่รู้ความดันเราสูงหรือเปล่าหรือว่าต้องกินอยู่แล้วอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเนาะพอเข้าห้องผ่าตัดเขาก็จะให้เราเปลี่ยนเป็นชุดคลุมอะไรของเขาเสร็จแล้วก็ให้ไปนอนอยู่บนเตียงแล้วก็หยอดยาซึ่ง น่าจะเป็นยาชานะทุกคนเนาะเพราะการผ่าตัดก็จะต้องหยอดยาชาแหละ แล้วคุณหมอก็เข้ามาหาแล้วก็มาบรีฟว่าการผ่าตัดเนี่ยมันจะเป็นยังไงต้องทำตัวยังไงเนาะ แล้วเสร็จแล้วก็ไปที่ห้องผ่าตัดกันเลยครับห้องมันจะแบ่งเป็น2ส่วนเนาะส่วนแรกก็คือในส่วนที่เราจะทำเลสิก มันก็คือเลสิคทั้ง2ห้องนี่หว่า อ่ะเอาเป็นว่าไล่ไปทีละอันแล้วกันในส่วนแรกเนี่ยพอเข้าไปอ่ะเขาก็จะให้เรานอนบนเตียงเนาะเสร็จแล้วก็จะมีเครื่องเนี่ยมาอยู่ตรงหน้าเราเงี้ยแบบเรานอนแล้วก็เครื่องก็ลงมาเสร็จแล้วหมอก็จะบอกว่าให้มองจุดสีเขียวคือการให้มองจุดสีเขียวเนี่ยเพื่อให้ตาเราอ่ะมันนิ่งอยู่กับที่เนาะมันไม่ได้หมายความว่าแบบ ถ้าเราเผลอขยับนิดนึงแล้วเลเซอร์มันจะผิดเพี้ยนแล้วทำให้ตาเรามันเจ๊งกระบงตลอดไปเนาะมันก็มีระบบที่สามารถจับการเคลื่อนไหวของดวงตาได้ประมาณนึงแต่ว่า มันก็ดีที่สุดถ้าเราจะนิ่งอะเนาะ เราก็ไม่ควรที่จะ ไปเพิ่มความเสี่ยงอะไรเนาะเราก็มองจุดสีเขียวไว้ เนาะ แล้วการเลสิคก็จะเริ่มต้นขึ้นครับจำได้ว่าภาพตอนนั้นอะหลังจากที่เริ่มทำเลสิคอะ มันเป็นความมัวที่วิ่งมาจากขอบของภาพอะแล้วก็ค่อยๆแคบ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 แล้วก็ฟึบเข้ามาตรงกลางจน มัวมองไม่เห็นอะไรเลยเป็นแบบเบลอขั้นสุดเหมือนเอากระจกมาอาบไอน้ำแล้วก็มองผ่าน ก็ยังเบลอไม่เท่า ก็ทำแบบนี้ไปจนครบทั้งสองตาเนาะซึ่งใช้เวลาแบบ 10-20 วิอะไรอย่างงี้มั้งถ้าจำไม่ผิดคือแบบไวมากๆทุกคนโอเคแล้วหลังจากที่ตาเราเนี้ยมัวไปทั้งสองข้างแล้วเราก็จะไปที่ห้องถัดไปอันนี้ก็คือไปทำในสิ่งที่บอกก็คือใช้เลเซอร์ในการเปิดแผลเล็กๆ 2-4 มิลเนี่ยเพื่อคีบไอ้ชั้นที่มันทำให้ตาเรามัวเนี่ยไอ้ชั้นที่เราตัดออกเนี่ยออกมาจาก กระจกตาของเราเนาะซึ่งเขาใช้เป็นที่คีบมั้งแต่ว่ามันเป็นเครื่องมือโดยเฉพาะอะ ไม่รู้ตอนนั้นมันไม่เห็นอะไรเลยทุกคนแต่ว่า ไม่ต้องกลัวคืออันนี้บอกก่อนว่าที่ทำมาทั้งหมดอะไม่มีตรงไหนที่รู้สึกเจ็บเลย เอาเป็นว่า ไม่รู้สึกอะไรเลยดีกว่า ในส่วนของใบมีดกับ femto เนี่ยบอสไม่แน่ใจเนาะก็ใครทำมา มาคอมเมนต์บอกกันก็ได้นะว่ามันมีความเจ็บบ้างไหมคิดว่าไม่น่ามีป่ะ พอเราคีบออกเสร็จขั้นตอนอะไรหมดแล้วก็มานั่งพักแป๊บหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ มันเริ่มเห็นแล้วนะแต่อาจจะเบลอๆมัวๆนิดนึง พี่พยาบาลเขาก็จะเอายาแก้ปวดมาให้เรากินแล้วก็หยอดยาซึ่งน่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อนะเราก็จะปิดตาเราด้วยไอ้ฝาครอบอะที่มันเป็นแบบรูๆเหมือนไอ้มดแดง แต่ว่าเป็นสีขาว เสร็จถึงตรงนี้ก็คือสามารถกลับบ้านได้เลยเนาะทุกคนแต่ว่าคุณหมอก็จะบอกว่าเพื่อความชัวร์อยากให้นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนสักแบบไม่รู้10นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรเพื่อดูว่าทำเลสิคแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ผิดปกติไหมจะได้แบบว่า มารักษามาแก้ได้ทันทีเนาะ ซึ่งทำเลสิคเนี่ยเราต้องกลับมาที่โรงพยาบาลในวันต่อไปเลยนะเพื่อ มาถอดฝาครอบ ไอ้มดแดงออก ซึ่งดีใจมากเพราะมันน่ารำคาญอ่ะมันแบบเอาสกอตเทปมาติดอยู่บนใบหน้าเรานึกว่ามันก็ตึงๆหนืดๆอะไรก็ไม่รู้แล้วก็บังวิสัยทัศน์อีกเห็นเป็นรูๆนึกว่าเป็นแมลงวัน เนาะการมองเห็นตอนนั้นจำได้ว่าแบบโหมันชัดแล้วนะมันแบบ 90% เลยอะแบบ ชัด ชัดชัดมากอย่างน้อยก็ ชัดกว่าตอนถอดแว่นอะ <laughs> อันนั้นก็เหมือนน่าจะมีการหยอดยาฆ่าเชื้ออีกรอบแล้วก็มีการสอนการล้างหน้าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเอ้ยมันห้ามน้ำเข้าตาเนาะมันก็เลยจะต้องมีวิธีการล้างหน้าที่ไม่ให้น้ำเข้าตาก็คือการไม่ล้างหน้า โอเค ทีนี้จะมาคุยเรื่องผลลัพธ์หลังจากที่ทำมาเนาะ หลังจากนั้นนะประมาณเดือน 2 เดือน 3 เดือนหรือครึ่งปีอะไรเงี้ยบอสไม่ค่อยแน่ใจเวลา มันเป็นช่วงเวลาที่ ภาพมันชัดที่สุดเท่าที่ชีวิตเนี้ยเคยเกิดมาแล้วมองเห็นแล้วอ่ะ คือ ต่อให้มันใส่แว่นอ่ะ มันก็ไม่ชัดขนาดนี้อ่ะ ชัดจนแบบรู้สึกแปลกอ่ะ จำได้ว่าเคยแบบขับรถอ่ะ แล้วบอสแบบอยู่แยกหนึ่งอ่ะ แล้วบอสมองไปแยกต่อไปที่ยังไม่ถึงอ่ะ แล้วบอสเห็น เลขที่นับถอยหลังของแยกนั้นอยู่อ่ะ นึกออกปะ เลขไฟแดงไฟเขียวอ่ะ มันขนาดนั้นเลยอะทุกคน ซึ่งตอนเนี้ยทำไม่ได้แล้ว <laughs> พอหลังจากช่วงนั้นนะตามันก็เริ่มแบบค่อยๆปรับมา คือบอสไม่อยากใช้คำว่า สั้นลงอ่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ถามว่าชัดไหม ก็คือรู้สึกชัดเหมือนตอนที่ใส่แว่นเลย แบบทุกอย่างมันชัด แต่มันไม่ชัดเวอร์เหมือนตอนแรกแค่นั้นเอง แบบค่าสายตาก็ไม่มีการเพิ่มแล้ว อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าบอสไปทำเลสิกในช่วงที่ค่าสายตามันหยุดนิ่งมาประมาณ 3-4 ปีละ คือมั่นใจแล้วว่ามันน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็เลยไปทำ แต่ว่าที่บอสทำเนี่ยคือ TRSC เนาะ ถ้าเราทำแล้วเรามีการเปลี่ยนของค่าสายตาอีกอะเราสามารถมาเติมได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ จะเสียแค่แบบตอนนั้นมัน 3,000 บาท ตอนนี้ไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่าเท่าไหร่ แล้วถามถึงเรื่องอื่นๆเนาะ พวก After Effect ผลอะไรเงี้ย มีอะไรบ้างไหม มันจะมีตอนช่วงแรกๆที่เราทำมา เราจะเห็นดวงไฟใหญ่ขึ้น อันนี้คุณหมอเขาจะบอกอยู่ละ คือปกติสมมติมีดวงไฟ เราเคยเห็นแบบว่าเส้นที่มันพุ่งออกมาจากดวงไฟไหม บางทีอ่ะมันจะมีเส้นออกมาใช่ปะ มันจะใหญ่มากทุกคน <laughs> มันจะใหญ่กว่าปกติ ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับชีวิตขนาดนั้นเท่าไหร่เนาะสำหรับบอส ส่วนเรื่องอีกเรื่องนึงก็คืออาการตาแห้ง บอสไม่รู้สึกตาแห้งขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะว่า relex smile ด้วย ไม่แน่ใจว่าอันอื่นเป็นยังไงก็บอกกันได้ ลองมาคอมเมนต์บอกกันเนาะทุกคน แต่บอสแบบเฉยๆมาก คือหยอดน้ำตาเทียมวันละหยอด วันละหลอดในช่วงแรกๆ ลืมหยอดบ้าง หยอดบ้าง เละเทะบอกเลย <laughs> ก็เพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าตาแห้งด้วยแหละ มันเลยแบบไม่ค่อยได้หยอดอะ จนแบบผ่านไปถึงปีไหมอะ มันก็ไม่ได้หยอดแล้ว จนทุกวันนี้ก็คือไม่มีการหยอดน้ำตาเทียมอีกแล้ว เพราะว่าตามันไม่แห้ง มันแบบชุ่มชื้นที่สุดไปเลย เหมือนปกติ ถามว่าตอนนี้มี After Effect อะไรบ้างไหม คือบอสอะมีนะ แต่ว่าไม่ค่อยแน่ใจว่ามันเป็นผลที่มาจากการทำเลสิคหรือเปล่า บางทีแบบเวลาตอนเย็นๆเราบอสไปออกกำลังกายเงี้ย มันมีความรู้สึกว่า ตามันโฟกัส ได้ยากกว่าปกตินิดนึงในตอนดึกๆ แบบการมองโทรศัพท์อะไรอะ มันเหมือนต้องการความตั้งใจกว่านิดนึง แต่ไม่ได้เป็นตลอดทุกวันอะไรอย่างงี้นะ มันแบบนานๆทีมันเป็นอะไรเงี้ย เวลาเราเหนื่อยมากๆหรืออะไรเงี้ย ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าเราใช้สายตาเยอะไหม เพราะก็ทำงานอยู่กับคอมพิวเตอร์ทั้งวันเนาะ หรือว่ามันเป็น after effect จากในส่วนนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตอะไรเลยขนาดนั้น เอาจริงแบบ สายมันเป็น feel แบบตาล้ามากกว่า ก็คือควรไปพักควรไปนอน เนาะ เพราะว่าตอนเช้ามันไม่เป็น เราใช้สายตาเยอะ ก็ควรไปพักแหละ แล้วก็มี after effect อันหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่มาก คือชอบเผลอดันแว่นอะ ทั้งที่ไม่ได้ใส่แว่นแล้วอะนึกออกปะ คือมันดันแว่นตลอดแบบเป็นปี2ปีอะกว่าจะหายจนทุกวันเนี้ยยังแบบมีพลั้งเผลอบ้างมาดันแว่น <laughs> ไม่เข้าใจสิ่งนี้เลยว่า เมื่อไหร่เราจะสามารถหายได้เป็น 100% เนาะอันนี้คือ After Effect ที่เกลียดที่สุดแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบฝันว่าภาพไม่ชัดในช่วงแรกๆช่วงปีแรกนี่ฝันบ่อยมากว่าแบบ ฝันว่าเบลอฝันว่าค่าสายตาเพิ่มฝันว่ามองไม่ชัดเหมือนเดิมต้องกลับไปใส่แว่น สุดยอด After Effect ของการทำเลสิค โอเคสรุปนะบอสว่าส่วนตัวบอสรู้สึกว่าคุ้มมากการทำเลสิคคือคุ้มสุดๆคือถ้าใครคิดจะทำอยู่อ่ะบอสบอกเลยว่าไปทำแบบแนะนำเลยคือมันสบายขึ้นเยอะการที่เราไม่ต้องใส่แว่นนะเนาะถ้าเราไม่ได้ชอบใส่อ่ะเราจะรู้สึกดีมากๆที่ได้ไปทำเลยทุกคนมันแบบมันคุ้มอ่ะไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาคือรู้สึกเป็นสิ่งที่คิดถูกไม่กี่อย่างในชีวิต <laughs> แล้วถามว่าถ้าจะทำแล้วจะเลือกคลินิกยังไงอันนี้แบบอยู่ที่ความสบายใจเลยอะทุกคนเพราะว่าคลินิกทุกที่มันก็มีรีวิวเนาะมันก็ต้องมีคนมาบอกว่าดีไม่ดีเคยมีใครทำแล้วไม่โอเคไหมเราก็ไม่ต้องไปทำซึ่งคลินิกที่ดีๆอะที่แบบรีวิวมันดีอะมันมีเยอะแยะมากอะทุกคนแล้วเราจะเลือกจากอะไรซึ่งมันก็คือความสบายใจแล้วอะทั้งแบบเรื่องราคาเรื่องความโด่งดังความน่าเชื่อถืออะไรบางคนอะอาจจะดูชื่อคุณหมอที่เราเชื่อใจว่าเขาอยู่ที่นี่แล้วเขาอยู่ที่อื่นอีกไหมเราอาจจะไปทำอีกที่หนึ่งที่มีราคาที่ต่ำกว่าเพื่อแบบว่าเพื่อประหยัดมากขึ้นเนาะมันแบบ อยู่ที่ความสบายใจไม่สามารถตัดสินใจให้ได้ เพราะว่ามันไม่สามารถบอกได้ว่าที่ไหนดีกว่าหรือที่ไหนแย่กว่าจริงๆเพราะว่า มันก็ไม่รู้ทุกคนทำมาก็โอเคอ่ะเอาที่เราสบายใจนั่นแหละทุกคนโอเคก็เรียบร้อยแล้วเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเนาะทั้งคนที่กำลังคิดอยากจะไปทำอยู่แล้วยังตัดสินใจไม่ได้แล้วก็คนที่ อยากจะรู้ข้อมูลนี้เฉยๆทั้งที่ไม่รู้จะต้องรู้ไปทำไม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูเนาะแล้วก็ฝาก subscribe แล้วก็ติดตามช่องทางต่างๆของบอร์ดด้วยเนาะขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็วันนี้แหกคอนเทนต์ตัวเองนิดนึงมารีวิวอะไรที่เคยทำมาก็ถ้าใครอยากจะรู้อะไรอีกก็บอกได้นะเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมารีวิวในสิ่งที่ได้ทำได้ซื้อหรือได้อะไรไปมาให้ทุกคนได้ฟังอีกเนาะถ้านึกออก โอเคไม่มีอะไรแล้วฮะไปแล้วเนาะ บ๊ายบายอย่า